เรามีศิลปินหลายท่านที่ตั้งใจจะมาร่วมส่งกำลังใจกันนะครับน้องเคนโดครับ
ใช่ครับพี่ดูครับเป็นศิลปินที่โอ้โหเรียกว่าทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
ท่านนี้ครับพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยได้โทรศัพท์ไปเชิญศิลปินระดับประเทศหลายท่านนะครับที่จะมาร้องเพลงนี้ให้กำลังใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่ครั้งนี้แล้วก็เป็นความตั้งใจจริงๆของพี่ติ๊กชิโร่ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมทั้งประเทศจะได้ชมบทเพลงเพลงนี้ครับน้ำท่วมไม่มิดใจครับร้องโดยศิลปินรับเชิญที่มีจิตอาสาในวันนี้ครับเชิญชมครับ
ครับ ครับ
คนเราเกิดมาต้องทุกทุกคน ตามแต่ผล บาปบุญทุนติดตัวมา อย่าไปงอ ท้อกับโชคชะตา คนเราเกิดมา ต้องสู้ ทุกคน ธรรมชาติอาจมาแค่เตือน อย่าลืมเลือน ที่เราเคยเกื้อกูลกัน ฉันรักเธอ เธอต้องรักฉันเหมือนกัน รักกันและกัน เพื่อลูกหลานเรา น้ำท่วมแต่ไม่เคยท่วมมิดน้ำใจ ด้วยพลังกาย พลังความรักจากฉัน ที่ยืนเคียงข้างสร้างขวัญและกำลังใจ ให้สู้ต่อไป ในโลกของความเป็นจริง เราต้องอยู่ด้วยใจแข็งแรง เราจะแบ่ง ความทุกข์และสุขร่วมกัน ฉันรักเธอ อยากให้เธอรักฉันเหมือนกัน รักกันและกัน ยังยืนยาวนาน น้ำท่วมแต่ไม่เคยท่วมมิดน้ำใจ ด้วยพลังกาย พลังความรักจากฉัน จะ ยืนเคียงข้างสร้างขวัญและกำลังใจ ให้สู้ต่อไป ในโลกของความเป็นจริง น้ำท่วมแค่ไหน ไม่เคยท่วมมิดน้ำใจ อย่ายอมแพ้อะไร ง่ายๆอย่าหมดหวังสูญสิ้นพลัง คนเป็นล้านยังคอยเป็นกำลังใจ อย่ายอมแพ้อะไร ง่ายๆอย่าหมดหวังสูญสิ้นพลัง คนเป็นล้านยังคอยเป็นกำลังใจ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ
อ่า
ว่าเพลงนี้เป็นเพลงเฉพาะกิจแล้วก็
ครับ
เป็นเพลงที่คุณติ๊กชิโร่เป็นผู้เริ่มต้น แล้วอยู่ๆก็ชวนทุกคนบอกว่ากำลังมีเรื่องเดือดร้อนกันอยู่ใครมีโอกาสมาได้ช่วยมาหน่อย
ฮะ
เหล่านี้เป็นศิลปินที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก รู้ข่าวปั๊บมาร้องเลย
กดโทรศัพท์แล้วมากันเลยเดี๋ยวเชิญ
มาร้องเลยครับ
อันนี้จะ
พี่ติ๊กข้างหน้านิดนึงครับ
ครับดีครับ
ยืนเรียงจากอายุมากไปทางอายุน้อยทางนู้นนะฮะ ไล่จากพี่แต้มชลัดนะฮะพี่ตุ๊กวิยดานี่คนไหนคนแรกฮะ
คนนี้ตอบรับคนแรกเลยครับพี่ตุ๊กคนที่สองใครมาคนแรก
นี่คนอ๋อเรียงตามเรียก
เรียกตาม รับโทรศัพท์ครับ
เรียกพร้อมกันแล้วมาอย่างนี้
เรียกตามอาวุโส
ใช่ฮะ
พี่แต้มพี่ตุ๊กคุณจิ๊บคุณวิทย์ คุณอะไรให้หมดไล่หมดนะ
คุณแอป คุณแอปคุณบาสคุณบอล
คุณแอด บางแก้ว
คุณหนึ่ง
คุณหนึ่งคุณจบ
นะพาภรรยามาด้วย
ฮะ
นี่ไม่ใช่ภรรยาผมนะฮะ
คุณชมพู
ชมพู่ ชมพูฟุตตี้นะครับแล้วก็ปูพงศิษฐ์นะครับที่บอก
ฮะ ครับ
แบล็คเฮดครับแบล็คเฮด
แบ็คเฮดครับพี่
ปูบาเฮดนะครับนั่นก็เป็นศิลปินมาจากสหรัฐนะครับซี
ครับ
เจ นะครับแล้วก็น้องหลิน เอ เอฟ แล้วก็คุณบอสนะครับคุณอูแล้วก็น้องดิวเดอะสตาร์น้องนุ้ยแล้วก็วิตามิน
ครับ อ่า
บี
เอครับเอ
เอวิตามินเอ
เอพี่
นะครับแล้วก็คุณตั้ม
น้องตั้มอันนี้อายุน้อยสุด
สม คุณตั้มสมปรารถนาครับ
สมประสงค์ครับ
สมประสงค์ครับ
สมประสงค์ครับครับผมครับ
ความตั้งใจก็คืออยากจะ
จริงๆผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมแต่งเพลงเพลงนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเมื่อทราบข่าวว่ามีคนทำอัตวนิบาตกรรมนะฆ่าตัวตายแ
ครับ
ครับ
สดงว่าเข้ามาถึงจุดตันแล้ว
ทนความทุกข์ร้อนไม่ไหว
สิ่งต่างๆที่ผมเองเนี่ยออกเดินทางไปช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งจำเป็นแต่สิ่งจำเป็นอีกอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปก็คือเรื่องของการให้กำลังใจ
ครับ
ครับ
การให้ขวัญและกำลังใจผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมติเข้ามาถึงทางตันแล้วสิ่งที่เราจะต้องมอบให้เขาก็คือคำคำนี้ครับอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนี่เป็นจุด แรกที่ทำให้ผมแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
ครับ
หลังจากนั้นก็แต่งไปเรื่อยๆพอแต่งเสร็จปั๊บก็โทรเรียกเพื่อนๆทุกคนมาร่วมมือกันทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีเรื่องของการร้องเพลงอะไรพวกนี้ทำให้เอ่อ เรียกว่าเป็นพลังของพวกเราชาวดนตรี
ครับงั้นพี่ติ๊กเป็นตัวแทนของพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสมมุติท่านผู้ชมที่ชมอยู่บ้านเนี่ยขาแช่น้ำอยู่ครึ่งตัวเนี่ย
นะครับ
คง
เอาเลยพี่
คงมีหลายชีวิตครับที่เป็นแบบนี้ฮะพี่ติ๊กครับให้กำลังใจฮะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ ฮะจากการที่ผมได้เดินทางไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับผมรู้ดีนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งพิเศษนะครับนั่นก็คือเรื่องของการดูแลความรู้สึกนะฮะอยากให้ทุกคนมีพลังต่อสู้นะครับอย่าเพิ่งหมดพลังนะครับสิ่งหนึ่งที่บอกได้ก็คืออย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะครับเราต้องอยู่กับโลกใบนี้ให้ได้ด้วยความเป็นจริงนะครับว่าจะต้องมีสิ่งต่างๆที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นพวกเราตัวแทนของศิลปินทุกคนนะครับขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจของทุกคนเราจะมอบกำลังใจแล้วก็เราจะไม่ทอดทิ้งกันครับขอให้ทุกคน
ครับ ครับ
มีขวัญและกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับ
ครับรับรองคนไทยจะไม่ทิ้งท่านครับนะครับขอบคุณพี่ๆ
ครับผม
ครับ
น้องๆทุกคนครับ
ขอบคุณครับแต่ทั้งหมดนี้ยังอยู่กับเรานะครับจะรับโทรศัพท์ตลอดทั้งรายการเลยนะฮะ
ครับ